สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำเพื่อนนะคะ ถึงเทคนิคของการต้มถั่ว นะคะ วันนี้เราจะต้มถั่วดำ นะคะ โดยที่เราไม่แช่ค้างคืนนะเพื่อน นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้มไว้เพื่อใช้ทำขนมเนี่ยค่ะเพื่อน นะคะ มาดูวิธีการต้มกันค่ะ เราต้องล้างก่อนนะคะ ถั่วนี้เขาโอเคเลยค่ะ สะอาดมาก แต่เราก็ต้องล้างนะคะ ไม่มีเม็ดลอยนะคะ แต่ถ้ามีเม็ดลอยขึ้นมานะคะเราก็เก็บทิ้ง มีมอดมีแมงอะไรก็เก็บทิ้งแบบนี้ก็ทิ้งนะคะ แต่นี่ส่วนใหญ่แล้วสะอาดค่ะ นะคะ ใช้ได้เลย เพื่อนดูนะคะ เราล้าง 3-4 น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ให้เยอะหน่อย นะคะ มาตั้งไฟเลยค่ะนะคะ ตั้งไฟให้เดือด แล้วก็ปิดไฟเพื่อนคะเรา ต้มแค่นี้นะคะ แล้วปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าต้มต่อไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ พอปิดไฟแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้นะคะ ประมาณ1ชั่วโมง นะคะ เดี๋ยวมาต้มกันต่อนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรา ต้มแบบนี้นะคะ เราปิดไฟจะมาดูว่าเราใช้เวลากี่นาทีในการต้มแล้วก็สุกเลยนะคะ เพื่อนคะนี่เราปิดไฟ นะคะ ตั้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ บานแบบนี้แล้วนะคะ พองตัวหมดแล้วค่ะ เราจะต้มต่อนะคะ จะมาจับเวลาว่าเราต้มต่ออีกกี่นาที ถั่วเปื่อยดีนะคะ จะมาดูนะคะเพื่อนว่าสุกดีหรือยัง นะคะ ในระดับค่ะ นะคะ บี้ดูนี่ยังแข็งอยู่นะคะ ต้องพยายามนะคะ เพื่อนให้ดูตรงหน้าเม็ด นะคะถ้าหน้าเม็ดเขาแตกนะคะ ก็โอเค แต่ถ้าหน้าเม็ดไม่แตกอย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนนำไปทำ ขนมนะคะ พอเจอน้ำตาล เขาจะไม่เปื่อยทันทีค่ะ ต้องต้มให้แตกๆนะคะ สักครู่เดี๋ยวมาดูใหม่ เพื่อนคะถั่วดำนี่เราต้มสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ หลังจากเราแช่น้ำไว้เนี่ยนะคะ ต้มอีกประมาณ 15 นาทีก็ใช้ได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำแล้วก็นำไปทำบวดถั่วดำนะคะ เพื่อนคะถั่วดำเราต้มสุกแล้วนะคะ เราหลังจากที่เราแช่นะคะ น้ำร้อนผ่านไป 45 นาทีนะคะ แล้วเราต้มอีกใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ เปื่อยใช้ได้เลยนะคะ พร้อมที่จะนำไปทำขนมต่อแล้วค่ะนะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้ว เป็นไงคะ ลองทำใช้เคล็ดลับแบบนี้ดูนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม จะได้พบกับเคล็ดไม่ลับของเราต่อไปอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ